สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ เจอกันรอบดึกมารายงานผลการฝึกซ้อมสำหรับรอบ FP สอง ให้ฟังกันครับ ในรอบนี้ก็ตัดสินกันเข้า คิว สอง กันเรียบร้อยนะครับสำหรับ MotoGP สิบ คันแรกนะครับ ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ด ลงไปถึงอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น จะต้องไปลุ้นต่อใน คิว หนึ่ง พรุ่งนี้จะเฟ้นหาเอา สอง คันนะครับ ไปสมทบกับพวก สิบ คันที่เข้าไปรอก่อนแล้วในรอบนี้นะฮะ วันนี้นะครับใน FP สอง นั้นไม่มีนักแข่งหมายเลข ยี่สิบห้า ครับ ราอูล เฟอร์นันเดส หลังจากที่รอบแรกเราได้เห็นใช่ไหมว่าเขาลงสนามไปแค่ สาม รอบสุดท้ายอาการอาร์มปั๊มก็กำเริบหนักต้องถอนตัวในที่สุดครับ ก็เลยเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบเอ็ด คันครับ อ่ะก็นะครับอันดับออกมานะฮะแจ็คมิลเลอร์ยังคงเหนียวนะครับโอ้วันนี้สุดยอดเลย เค ที เอ็ม ครับแจ็คก็เหมาเลยรอบแรกก็มาหัวแถวรอบที่ สอง ก็มาคันแรกครับ ส่วนคันที่สอง อเลส เอสปาการโรคันที่สาม มาโกเบเชกี้คันที่สี่ฮอเฮมาตินคันที่ห้าโยฮันซาโกคันที่หกมาริวิญญาเลสคันที่เจ็ดแบรดบินเดอร์คันที่แปดมาร์คมาเคสคันที่เก้าฟรานเชโกบัญญายาคันที่สิบอเล็กซ์มาเคสนี่คือ สิบ คันแรกนะครับที่รอใน คิว สอง ส่วน สิบเอ็ด คันลงมาก็จะต้องไปลุ้น คิว หนึ่ง ต่อ คันที่ สิบเอ็ด ครับลูก้ามารินีคันที่ สิบสอง ฟาบิโอ ควาตาราโรคันที่ สิบสาม อเล็กรินส์คันที่ สิบสี่ ออกุสโต เฟอร์นันเดสคันที่ สิบห้า ทากากิ นาคากามิคันที่ สิบหก ฟรังโก มอร์บิเดลลี่คันที่ สิบเจ็ด ฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอคันที่ สิบแปด จอห์นเมียร์คันที่ สิบเก้า ดานิโล เปตุชีคันที่ ยี่สิบ ลอเรนโซ ซาวาโดริแล้วก็คันที่ ยี่สิบเอ็ด โจนาส โฟเกอร์ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับในการฝึกซ้อมรอบที่สองเนี่ยก็คือนักแข่งเนี่ยล้มกันเยอะมากครับผมเนี่ยจำไม่ได้เลยนะว่ามันมีกี่คนกี่คันกันแน่ แต่ที่แน่ก็คือมาร์คมาร์เกซก็ล้มไปอีกครั้งหนึ่งนะโอ้รถนี่พังยับกระจายแต่เจ้าตัวน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับเห็นก็เดินขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับเข้า pit box ไปได้นะครับ เจ้าตัวก็ออกอาการหัวเสียอยู่เหมือนกัน มีหลายคนหลายคันนะครับที่ล้มกันไปแต่ก็ไม่มีใครที่เจ็บหนักอะไรนะครับ ดังนั้นก็บ่งบอกเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะฮะเวลาก็ถูกกดต่ำลงมาจากแจ็คเนี่ยมา หนึ่งสามหนึ่งจุดสี่ นะครับในรอบแรกพอรอบที่สองก็มา หนึ่งสามศูนย์จุดเก้า นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าในพรุ่งนี้คงจะต่อสู้เพื่อ grid start กันเนี่ยโอ้โหอย่าง หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมแน่ผมคิดว่านะครับ ยางที่ทุกคนใช้นะครับในช่วงบ่ายก็ยังคงเป็นยาง soft soft นะฮะก็คือหน้า soft หลัง soft อาจจะมีบางคนที่เร็วด้วยยาง medium ผสมอย่างออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับแต่ก็อยู่อันดับที่ สิบสี่นู่นฮะ แล้วก็ แบรดบินเดอร์นะครับของ เค ที เอ็ม ก็ มาใน medium soft เช่นกันฮะ สิ่งที่ได้เห็นในตอนนี้สังเกตดูว่านักแข่ง big name มีใครบ้างครับที่หลุดไปไม่ติด สิบ คันแรกเลยนะฮะ คนแรกเป็นใครไปไม่ได้ครับเด็กถิ่นนะฮะคงจะผิดหวังไปตามๆกันสำหรับกองเชียร์ของฟาบิโอ ควาตาโรนะครับที่เขาทำดีสุดแค่อันดับที่ สิบสอง เท่านั้นเองนะครับ ก็ตามหลังหัวแถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะฮะ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักแข่ง big name ตามจริงอาเร็กรินนับไหมฮะ ก็น่าจะนับนะ แล้วก็ลูก้ามารินีครับ ก็คงจะเป็น สาม คนนี้แหละครับที่อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นกันหรือเปล่าสำหรับต้องการแค่ สอง คนไปรอนะครับสมทบกับพวก สิบ คนที่เหลืออยู่ฮะ แล้วก็ความสำเร็จในตรงนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า เค ที เอ็ม นั้นก็มาดีจริงๆ สนามนี้เป็นสนามเก่งของแจ็คนะฮะ แล้วก็กำลังมั่นอกมั่นใจในตัวแข่ง อาร์ ซี สิบหก ครับ ไม่ทำให้แฟนๆค่ายส้มผิดหวังกันเลยทีเดียว ในขณะที่ อาร์ เอส เอส ปาโกโร ของ อาร์ พีเลีย นะครับ หลังจากที่พลาดล้มไปนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาแล้วก็กดเวลาขึ้นมาได้นะครับ ก็ตามหลังแจ็คไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที มาโกเบเชกี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งดูคาตินะครับที่โดดเด่นเลยนะครับ ในรอบนี้ก็ตามหลังหัวแถวแค่ ศูนย์จุดสอง วิเท่านั้นเอง สังเกตเลยว่าใน สิบ คันนี้จะมีดูคาติอยู่กี่คันนะครับ ดูคาติมีเบเชกี้ มีมาติน มีซาโก้ มีบัญญาย่า มีอเล็กซ์มาเกต มีดูคาติถึง ห้า คันครับ โอ้โห เรียกว่ามากันทั้งแผงกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนอาพิเลียวันนี้ก็มาทั้งสองคนเลยนะครับ ท็อปกันมาริวเยเลสก็มาคันที่หก ในขณะที่แบรดบินเดอร์นะครับ เวลาก็อาจจะต่ำกว่าเพื่อนร่วมทีมมาหน่อยนึงนะครับ คือคือช้ากว่านะประมาณ ศูนย์จุดสี่ แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้เขาเข้าใน คิว สอง แบบชิวๆ ส่วนมาร์คมาเกสเซอร์ไพรส์มากครับ วันนี้ก็ล้มไปนะฮะ แล้วก็มาล้มล้มอีกช่วงท้ายๆนะครับ แต่เจ้าตัวก็มีเวลาตุนไม่ดีก่อนหน้านั้น ก็รั้งอันดับ แปด เข้า คิว สอง ไปโดยปริยาย เขาคือ Honda เพียงคนเดียวนะครับ ที่ผลงานดีที่สุดในวันนี้ทั้งเรียกว่าจะทุก สองรอบของการฝึกซ้อมกันเลยทีเดียว ทีนี้นะครับถามถึงประเด็นดราม่านะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนอกจากการล้มเนี่ยนะฮะ คือล้มบ่อยล้มเยอะกันหลายคนน่าจะเกือบเกือบสิบคนนั่นมั้งก็คือ กรณีที่ประมาณ หกเจ็ด นาทีท้ายๆเนี่ยไปต่อคิวต่อแถวกันก็คืออยากจะใช้จังหวะลมดูด slipstream ครับ คนที่น่าจะถูกโฟกัสมากที่สุดก็คือมาร์คมาร์เกสนะฮะ พยายามจะตามฟรานเชสโกบัญญาญาแต่แชมป์โลกก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนอาจจะแบบว่าไม่ต้องการให้มาร์คมาทำอย่างนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือแสดงท่าทีที่อาจจะดูหงุดหงิดนะครับ ที่ถูกตื้อถูกจี้ในแบบนั้นใช่ไหม แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎกติกานะครับ แต่มันก็ไปรบกวนสมาธิของนักแข่งบางคนได้ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะฮะทุกคน แล้วก็กรณีของมาร์ค มาเกซนะครับที่ไปมีช็อตหวาดเสียวกับอเล็กซ์ เอสปาร์กาโรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่า จะมีอะไร feedback อะไรตามมาหรือเปล่า หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งเอาไปเป็น Talk of the Town ใน ในโซเชียลมีเดียแล้วไหมนะฮะประเด็นที่มาร์กกำลังก็กดเวลากันอย่างเต็มที่นะครับ แต่เอสปาร์กาโรในตอนนั้นเขากดแถบแดงได้แล้วเขา ก็ขึ้นไปนำหัวแถวอยู่ชั่วคราว พอรู้ตรงนั้นก็คือไม่เอาอาจจะประมาณว่าไม่เอาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือโอเคละได้สตาร์ทหัวแถวได้คว้า pole แล้ว แต่หารู้ไหมว่าครับว่าด้านหลังนะมาร์กกำลังกดเวลากันมาอย่างเร็วดีที่ชะลอรถทันดีที่เบรก มาร์กในขณะนั้นก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ เฉยชานิ่งเงียบขรึมเหมือนเดิม แต่มองถ้ามองกลับกันในแง่ของมุมตลกตลกหน่อยนะทุกคนนะครับ ถ้าสลับตำแหน่งนะฮะเอสปาร์กาโรเป็นมาร์กในขณะนั้นนี่โอ้โหผมว่าน่าจะมีการ โวยวายไม่รู้ว่าขั้นไหนเบอร์ไหนยังไงกันบ้างนะฮะทุกคน อ่ะนะครับเดี๋ยวอ๋อนะครับรายงาน โมโต ทู หรือยังนะครับ โมโต ทู ก็น้องก้องสมเกียรติจันทรานะครับนักแข่งของไทยเราก็ อยู่ในอันดับที่แปด พี แปด นะครับผมเชื่อว่าน่าจะปลอดภัยครับสำหรับเจ้าตัวนะฮะเพราะว่ามีโอกาสที่จะกดเวลาแก้มือได้อีกครั้งหนึ่งในตอนนี้นะฮะ <coughs> ดังนั้นก็ค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะทุกคนโอเคนะครับพรุ่งนี้จะเป็นรอบ คิว หนึ่ง รอบ คิว สอง ครับ เสร็จจากนั้นก็จะเป็นรอบการแข่งขัน sprint นะครับซึ่งจะย่อลงมาเหลือแค่ประมาณ สิบสอง รอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลุ้นมาดูกันนะครับ พี พี ที วี เอส ดี สามสิบหก ไม่แน่ใจว่าถ่ายไหมแต่ Sport ที วี ไม่หนึ่งก็สองเนี่ยถ่ายแน่นอนนะฮะหรือจะเป็น บี ที Sport สอง ก็ถ่ายกันนะครับทุกคนคืนนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้น่าจะมีบท สัมภาษณ์น่าจะมีความในใจของนักแข่งหลายๆคนนะครับที่ออกมาเดี๋ยวเราค่อยเอามาจับประเด็นแล้วก็คุยกันในพรุ่งนี้กันดีกว่าค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน